สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาวลัคนาราศีเมษ คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปการงานการเงินประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ พิมพ์ทำคลิปความรักแยกไว้ต่างหากแล้วนะคะ ถ้าใครจะฟังในเรื่องราวของความรักก็ไปฟังได้เลยนะคะ แล้วก็มันเป็นความรักแบบจัดเต็มยาวๆ เฉพาะเรื่องความรักอย่างเดียวเลยนะคะ การงานการเงินในเดือนนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานไปพร้อมๆกัน ก่อนอื่นทำใจให้สบายๆนะคะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานางฟ้าเจ้าชะตา ของท่านที่ผ่านเข้ามารับชมคำทำนายทุกท่าน ได้โปรดอนุญาตเปิดทางเปิดกระแสจิต ให้พิมพ์ได้เชื่อมต่อกับท่านได้ และได้รับรู้ถึงสถานการณ์อดีตปัจจุบันอนาคต สื่อสารออกมาผ่านทางหน้าไพ่ทุกๆสำรับ ที่พิมพ์จะใช้ทำนายณเวลานี้ตอนนี้ด้วยนะคะ เรามาเช็คพลังงานนะคะ พลังงานตัวตน การงานการเงินของเพื่อนๆลัคนาราศีเมษ จะเป็นยังไงกันบ้าง พระศุกร์ มาในเรื่องของ การงานกันก่อนนะคะ ในเรื่องของการงาน เพื่อนๆชาวลัคนาราศีเมษในเดือนนี้ เอ่อ ในเรื่องของการทำงานนับตั้งแต่วันนี้ไปนะคะ ก็ ถ้าใครคิดอยากจะ เริ่มงานใหม่ หรือว่าย้ายงานสามารถทำได้ไม่มีปัญหาอะไรไม่ติดขัดอะไรนะคะ แล้วก็คุณจะ เรียกว่า มีการติดต่อสื่อสารเจรจาที่มันคล่องตัวมากขึ้น ที่มันแบบได้พิสูจน์ ตัวตนด้วย ทำให้คนได้รู้จักตัวตนของเราจริงๆได้มากขึ้นด้วย เหมือนกับอยู่ในที่ทำงานได้เจอเพื่อนร่วมงานที่ เขารู้ เอ่อ รู้นิสัยจริงๆของเรา รู้ตัวตนของเราว่าเราเป็นยังไง เราแบบ คือไม่ได้ใส่หน้ากากเข้าหากันในในในที่ทำงานอะไรเงี้ยก็ต้องสบายใจได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนในเปลี่ยนที่ทำงานเปลี่ยน งานใหม่ มันก็เป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะได้งานที่มันถูกใจ งานที่คุณทำแล้วคุณมีความสุขมีความสบายใจนะคะ มันไม่เครียด แล้วมันก็เป็นงานที่คุณชอบ มันงานเป็นงานที่คุณถูกใจนะคะ การงาน เอ่อ ถามว่ามีอะไรติดขัดไหม มันไม่ได้มีอะไรติดขัดนะคะ แต่ว่า เอ่อ เท่าที่ดูไม่ได้มีอะไรติดขัดนะคะ แต่ว่าตัวคุณเองจะต้องแสดงศักยภาพของตัวเองออกมา หรือว่ามี อ่า เรียกความกระตือรือร้นของตัวเองขึ้นมาใน ใน ในการทำงานนะคะ ขึ้นมากว่านี้นิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าบางคนน่ะ การทำงานอาจจะ ในที่ทำงานอาจจะดู เรียกว่าชิลๆเกินไป อืม อาจจะแบบ มีแบบ มีชิลเกินไป มี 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 มีความสุขเกินไป หรือว่าสนิทชิดคุ้นเคยกับเพื่อนร่วมงานมากเกินไป มีการพูดคุย มีการที่แบบว่า ทำงานกันแบบ มันสบายใจอะนะคะ เราก็อาจจะไม่ได้ใส่ใจงานเท่าที่ควร ตรงเนี้ยมันอาจจะทำให้เจ้านาย สำหรับคนที่เป็นลูกน้องหรือทำงานประจำนะคะ อาจจะทำให้เจ้านายหรืออะไรอย่างเงี้ยเข้ามา เอ่อ เพิ่มกฎระเบียบเข้ามาควบคุมเราได้มากขึ้น อืม เขาอาจจะมองว่าพฤติกรรมที่ ที่พวกเราทำมันอาจจะดู เล่นๆไป ไม่ได้ใส่ใจกับผลงานมากพออะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ เอ่อ แสดงศักยภาพให้เขาเห็นนะคะว่าเราก็ทำงานได้ เราก็จริงจังได้ ในเรื่องของการงาน งานพนักงานประจำนะคะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร คุณก็มีความสุขในการทำงานดี มันลื่นไหลดี แล้วก็คนที่มีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน หรือว่ามีไม่เข้าอกเข้าใจ หรือใครที่ถูกตั้งแง่นะคะ หรือถูกมองไม่ดีจากเพื่อนร่วมงาน ก็ มันจะคลี่คลาย ทุกคนจะเข้าใจคุณมากขึ้น ทุกคนจะ เอ่อ เข้าใจในเจตนารมณ์ของคุณได้มากขึ้นนะคะ ก็คือว่าเราจะ อาจจะเคยถูกตั้งแง่ อาจจะเคยถูก <laughs> มันเป็นเรื่องปกติใช่ไหม มันอาจจะถูกพูดถึงทางในทางที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย ต่อไปนี้ก็เขาจะได้รู้ความจริงว่า อ๋อ จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นแบบที่เขาคิด ทุกอย่างมันก็จะสดใสขึ้นนะคะ มันก็จะ แบบ ทำให้ตัวเรามีความสุขกับการทำงาน โล่งใจนะ ไม่ได้มีศัตรูในที่ทำงาน ทุกอย่างมันก็ ชีวิตมันก็ ลื่นๆ สบายๆนะคะ สำหรับผู้ที่มีธุรกิจเป็นของตัวเอง หรือว่าทำงานเป็น เป็นนายตัวเอง ทำงานอิสระอะไรอย่างนี้ก็ได้ ถ้าทำงานอิสระเนี่ย พี่มองเห็นงานที่เกี่ยวข้องกับ การ งานที่จะต้อง เอ่อ ออกรับ งานที่จะต้องช่วยเหลือ เอ่อ มูลนิธิ อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ เอ่อ เรียกว่า อาสาสมัคร มูลนิธิอาสาสมัคร เอ่อ งานที่คุณทำเพื่อคนอื่น งานที่ คืองานช่วยเหลือคนอื่น งานที่ทำ ทำ ทำให้คนอื่นได้ประโยชน์ เอ่อ แล้วก็ตัวคุณ เหมือนเต็มใจทำ ไม่ ไม่ได้คิดถึงค่าตอบแทน งาน งานที่เกี่ยวกับ ความเป็นความตาย งานที่เกี่ยวข้องกับ การ เอ่อ จิตอาสาต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ มัน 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 มันเป็นผลดีกับตัวคุณ อืม มันไม่ได้มีอะไร มันที่พิมพ์พูดมา มันไม่ได้มีอะไรน่ากังวล พิมพ์แต่ว่ามันเป็น มันเป็นผลดีกับคุณ แล้วคุณอาจจะได้โชคลาภจากการทำงานตรงนี้ นะคะ คุณน่ะมีโอกาสที่คุณจะได้โชคลาภจาก ใครที่ทำงานสายมูหรือว่า เอ่อ เกี่ยวกับ จิตอาสาธุรกิจที่มันเกี่ยว ศาลเจ้าอะไรสักอย่าง ที่ที่ สายมูก็ได้หรือว่า อะไรก็ได้อะค่ะ คือคุณมีโอกาสที่จะได้โชคลาภกับสิ่งที่มองไม่เห็น โอเค เอาง่ายๆ อืม คุณจะได้โชคลาภจากความฝันก็ได้ จากสิ่งที่คุณมองไม่เห็นก็ได้ คือมันจะมีบางสิ่งบางอย่างมาตอบแทนคุณ เอ่อ จากการกระทำที่คุณได้ลงมือทำ จากการที่คุณเป็นจิตอาสา จาก เหมือนจากบุญกุศลของคุณ จาก สิ่งที่คุณเอื้ออำนวยให้คนอื่นได้ประโยชน์อะค่ะ เหมือนตัวคุณก็กำลังที่จะ ได้โชคลาภ จากงานตรงนั้นด้วยนะคะ งานอิสระอีกอย่างหนึ่ง คืองานที่เป็นงานแบบ ตอน งานที่ร้องเพลง งาน งานนักร้องนักแสดงนักดนตรีนะคะ เด็กเสิร์ฟนะคะ ใน ในร้านอาหาร ในคลับอะไรอย่างเงี้ย งานในตอนกลางคืนอะไรประมาณนี้ก็ได้ด้วยนะคะ ก็คือถ้าใครที่ ทำงานในสายนี้ในทางแนวนี้นะคะ เอ่อ มันมีโอกาสที่คุณจะไปลุ่มหลง มัวเมากับ สิ่งที่ ข้อเสนอบางอย่างที่ ที่ ที่มาแบบไม่ซื่อสัตย์ไม่ซื่อตรงที่มาแบบไม่โปร่งใสที่มาเพื่อที่จะทำให้ตัวเรา เสียผลประโยชน์ได้ในอนาคตข้างหน้านะคะ ขอให้ตรวจสอบตรวจเช็คดูดีๆนะตรงนี้นะคะ แต่ว่าใดๆแล้วก็ตามแต่ไม่ต้องเป็นอะไร ไม่ต้องเป็นกังวลอะไรไปนะคะ คุณยังไงซะคุณก็ มันมีความสุข อืม กับการทำงานมันไปได้เรื่อยๆ แต่ว่ามันมีข้อควรให้ระวังแค่นิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองกับ คนที่เข้ามาเพื่อ ชักชวนเราไปในทางที่มันไม่ดี หรือว่าทำให้ตัวเราอาจจะเผลอไผลไปทำ ทำให้ตัวเอง เอ่อ หมดอนาคตได้ อืม ประมาณนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของธุรกิจที่เป็นธุรกิจส่วนตัวธุรกิจภายในครอบครัวของตัวเอง ถ้าใครอยากจะทำธุรกิจหรือเปิดธุรกิจลงทุนอะไรใหม่เนี่ย พิมพ์แนะนำว่าเดือนนี้อย่าพึ่งนะคะ อย่าพึ่งดีกว่า เพราะว่า ดาวการงานของคุณนะคะ เป็นดาวพระเสาร์ อืม เป็นดาวพระเสาร์ไปอยู่ในเรือน ลาภะก็จริง อยู่ในเรือนโชคลาภก็จริง แต่ว่ามันมีดาวพระศุกร์อยู่ด้วย ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ส่งผลอะไรมากมายนัก แต่ว่ามัน จะพูดยังไง คือมัน มัน มันทำมุมไม่ค่อยดีกับดาวตัวตนของคุณ คือดาวพระอังคารเท่าไหร่ ตัวตนของคุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างใจใหญ่นะคะ ไม่กลัว ไม่เกรงกลัวอุปสรรค แล้วก็พร้อมที่จะลุยทุกอย่าง อาจจะไม่ได้เช็คให้มันดีๆนะคะ ในเรื่องของการลงทุนนะเดือนนี้ก็ชะลอช้าเบรกๆไว้ก่อนก็ได้ มันจะมีปัญหาบางอย่างที่มันจะติดขัดได้นะคะ มีโอกาสที่มันจะ มัน เรียกว่ามันจะมี เหตุมาขัดข้องอะไรบางอย่าง มันไม่ค่อยอำนวยความสะดวกเท่าไหร่ในเดือนนี้ แล้วก็มองว่าหลังจากประมาณท้ายๆเดือนประมาณวันสักวันที่ ยี่สิบห้า หรือ ยี่สิบแปด หรือแบบพ้นเดือนนี้ไปเลยยิ่งดีอะค่ะ อืม ในเกณฑ์ของการลงทุนนะคะ ก็ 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 ก็จะดีกว่านี้นะคะ ถ้าใครจะลงทุนอะไรเพิ่มเติมในธุรกิจของตัวเอง ส่วนคนที่ทำงาน กับคนที่บ้าน คนที่แบบว่า ทำเป็นธุรกิจครอบครัว ทำงานกับ กับ กับคู่ครองคนรัก กับคนที่บ้าน กับพ่อแม่ญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นเกณฑ์ที่ดีนะคะ เป็นเกณฑ์ที่ดีที่คุณจะ ได้รับคำปรึกษา อืม ได้แบบเหมือนคุณมีเรื่อง เรื่องที่ คุณคิดไม่ตก หรือว่าแก้ปัญหาอะไรไม่ได้นะคะ ผู้ใหญ่ในบ้านก็จะช่วยแนะนำแนวทางให้กับคุณ มันผ่านไปได้นะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ มีความสุข มีความร่มเย็นดีนะคะ ไม่ได้มี ไม่ได้มีอะไรปัญหาอะไรนะคะ สำหรับคนที่ทำงานในบ้าน แล้วก็เป็น The Sun ร่วมงานกับคนรักคู่ครองอะไรอย่างเงี้ย เอ่อ มีโอกาสที่จะมีโชคลาภ ได้เงินได้ทองนะคะ โชคลาภฝั่งคู่ครองของคุณเนี่ยขึ้นมาเด่นชัดมากกว่าตัวคุณเองด้วยซ้ำนะคะ เออ ก็ไม่มีอะไรที่จะต้องเตือนมากไปกว่าการควบคุมอารมณ์ละกันในเดือนนี้นะคะ การควบคุมอารมณ์ของตัวเองละกันในทุกๆสายงานที่ทำนะคะ เพราะว่าอารมณ์ ค่อนข้างที่จะเป็น ค่อนข้างที่จะร้อน แล้วก็คิดเร็วทำเร็วตัดสินใจเร็วไปหน่อยนะคะ ก็ระมัดระวัง ถ้าเรา เราเลือก ในทางที่มันแบบ ที่มันถูกมันควร อืม ก็ไว้ใจคนที่ถูกต้องก็ไม่ได้ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะคะ ในเดือนนี้นะ สำหรับเรื่องการเงินนะคะ ดาวการเงินของเพื่อนๆเป็นดาวพระศุกร์ ดาวพระศุกร์นะคะ พระศุกร์ขึ้นมาใบแรกเช่นเดียวกัน ความสุขสมหวังได้ลาภนะคะ จากคู่ครองคนรักด้วย อย่างที่พิมพ์บอก คู่ครองคนรักของคุณน่ะ หุ้นส่วนของคุณนะคะ ถ้าใครไม่มีแฟนก็คือเป็นหุ้นส่วนอะไรประมาณนี้ อืม เป็นคนที่ที่ทำงานร่วมกันประมาณนี้ค่ะ คือคุณมีโอกาสได้โชคลาภจากตัวเขาเด่นมากๆ หรือว่าตัวเขาอะไป เอ่อ นำพาให้คุณโชคดี นะคะ มี มีแบบความโชคดีเข้ามาสู่ชีวิตคุณ ในเรื่องของการเงิน อืม รายจ่าย มองว่ามันจะเป็นรายจ่ายที่ เสริม เสริมแบบว่าเสริมความสุข ส่งความสุขให้กับตัวเองมากกว่า ซื้อของซื้ออะไรให้กับตัวเองมากกว่า แล้วก็บางคนน่ะหมดเงินไปกับการสาย เป็นสายเปย์ แบบ เป็นสายเปย์ เออ ชอบ ชอบเปย์ ชอบ เป็นผู้ให้นะคะ เป็นผู้ให้นะ แล้วก็เป็นคนที่ใจใหญ่ใจกว้างด้วยนะคะ เป็น เป็นคนที่แบบเสียหน้าไม่ได้ อืม เป็นคนที่ใจใหญ่ใจกว้าง ไม่ว่าแบบเปย์คู่ คู่ครองคนรัก หรือว่า เปย์เพื่อนฝูงเป็นไปได้หมดนะคะ มี มีโอกาสที่ ตัวคุณเองจะต้องแบบ มีขีดจำกัด มีข้อจำกัดให้กับตัวเองด้วยนะคะว่าแบบ เราจะ ต้องรักษาณตรงตรงนี้ไว้ยังไง เรื่องของการเงินมีอะไรน่าเป็นห่วงไหม พิมมองว่ามัน มันอุดมสมบูรณ์ดี มันมีความสุข มันมี มันยังมี มันยังแบบ มันไม่ มันไม่น่าห่วงนะคะ มัน มันหมุนได้ มัน มันมีเรื่อยๆ มันมีเข้ามาเรื่อยๆ แต่ว่าเรื่องของการเงินแค่ ถ้าตามหน้าไพ่ มันก็แค่การจับจ่ายใช้สอยที่บางทีจ่ายด้วยความใจร้อน หรือบางทีจ่ายเพื่อการแก้ปัญหาตัดปัญหาที่บางทีมันอาจจะแก้โดยทางอื่นก็ได้ แต่ว่า เราเป็นคนขี้รำคาญก็จ่ายๆไปนะคะ แก้ปัญหาจบใช้เงินแก้ปัญหาอะไรประมาณนี้ได้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นสายเปย์นะคะ แล้วก็ เอ่อ เปย์ตัวเอง เปย์ตัวเองก็ได้ เงินที่เปย์ตัวเองก็คือหนักเหมือนกันนะคะ ก็คือ ทำให้ตัวเราแบบมีความสุข อืม ก็ไม่ได้แปลก ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้เป็นเรื่องที่ ที่จะต้องเตือนให้ระวังอะไรเลยจริงๆ แต่ว่า มันแค่แบบเขาให้ ให้ ให้ดูในงบประมาณใน อ่า จำกัดงบประมาณในการใช้จ่าย แต่ไม่ได้แปลว่าคุณจะลำบาก หรือไม่ได้แปลว่าคุณจะขัดสนนะคะ การเงินน่ะมาจาก โชคลาภที่ เรียกว่า ใครที่เป็นสายมู ใครที่ชอบเสี่ยงโชค เสี่ยงดวง คุณลองไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิง หรือว่า คนที่ เอ่อ คนที่ เอ่อ ใคร ใครเคยไปแบบ ไป ไปมูไปขอหวยตามแบบ ตามวัดตามต้นไม้ตามอะไรตามไม้ แม่ <laughs> ตะเคียนอะไรประมาณเนี้ย อืม คุณก็มีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภ พิมพ์ ทำไมพิมพ์พูดเปิดไปถึงขนาดนั้นเลย แต่ว่ามีสติในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะทุกคน อันนี้มัน มันเป็นเกณฑ์ ตามหน้าไพ่ แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนที่จะมีดวงนะคะ ในเรื่องนี้พิมพ์เองก็ไม่ได้มี ไม่เคยมีดวงในเรื่องของการเสี่ยงโชคเลยเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าการขอโชคขอพรของคุณนะมีโอกาสที่จะสำเร็จ คุณจะได้โชคได้ลาภ ใครที่เป็นสายมูใครที่ชอบ ชอบเสี่ยงดวงเนี่ย ดีนะคะ แล้วมันจะมาในรูปแบบ ทั้งทาง ทั้งตาเนื้อแล้วก็ทั้งทางความฝัน คุณมีความเกี่ยวโยงเกี่ยวพันกับ กับสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยในเดือนนี้นะคะ มาเรามาดูในไพ่ Oracle กันนะคะ ไพ่ Oracle จะแนะนำภาพรวม ให้กับเพื่อนๆลัคนาราศีเมษยังไง หลังจากหายป่วยทำไมพิมพ์ดูมีพลังมากๆเลยในการพูด <laughs> ภาพรวม เปลี่ยน อธิบาย โอ้ กามเทพแผงสอน น่ะ เห็นไหม หลายๆคนอาจจะ <laughs> ได้เจอคนรักที่เรารักที่เราชอบที่เราถูกใจแล้วเราก็ทุ่มเทนะคะ มีการเปย์ เปย์กัน เปย์คนที่เราพออกพอใจ เปย์คนที่เราชอบนะคะ มีการมอบของขวัญซื้อของขวัญให้ซึ่งกันและกันนะคะ มีการเอาอกเอาใจนะคะ หรือว่ามอบของขวัญให้กับคนที่คนรักคนที่บ้านอะไรประมาณนี้ได้ด้วยนะคะ หรือหลายคนที่เป็นคนโสด คุณได้เจอรักครั้งใหม่ด้วย คุณได้เจอคนใหม่ๆที่คุณถูกอกถูกใจนะคะ วิ่งไล่ตามเลยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการ งานภาพรวมของการงานการเงินเนาะ อย่างที่บอกถ้าใครมีปัญหา เอ่อ ที่ถูกตั้งแง่ที่ถูกมองไม่ดีในที่ทำงานอะไรประมาณนี้ หลังจากนี้ไปคือ เขาจะเข้าใจในความเป็นตัวตนของคุณมากขึ้น ไม่ต้องกังวลไปนะคะ คือเราก็คือเราอะค่ะ มันไม่สามารถที่จะแบบ เฟกเป็นอย่างอื่นได้ตลอดเวลา คือมันไม่มีใครใส่หน้ากาก ได้ตลอดเวลา ถึงแม้เราจะไม่โอเค สักวันหนึ่ง เหมือนเราไม่โอเค แต่เราพยายามแสดงออกว่าเราโอเค ให้มันอึดอัดใจตัวเอง เพื่อที่จะไปตามใจคนอื่นเขาอยู่ตลอดเวลา อย่างนี้ก็ มันใส่ได้ไม่นาน อืม สักวันเราต้องสลัดหน้ากากนั้นทิ้ง เพราะมันทำให้เราอึดอัดนะคะ เราเป็นตัวของตัวเองดีที่สุด แล้วก็พอเราเป็นตัวของตัวเองปุ๊บเนี่ย เรากลับได้รับการยอมรับ กลับได้แสดงตัวตนของเราออกไปให้ใครหลายๆคนได้เห็นว่า จริงๆแล้วเราไม่ได้มีอะไรเลยนะคะ เราไม่ได้แบบ เราไม่ได้มีพิษอะไรกับใครเลยนะคะ สามารถพูดคุยคบกันได้ แล้วก็เราไม่ได้มี มีแบบ ต่อหน้าลับหลังอะไรกับใครนะคะ ทุกอย่างคือคุณจะ ถ้า การที่คุณถูกใส่ร้าย การที่คุณถูกมองไม่ดีในที่ทำงาน มันก็จะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น ก็จะได้ ได้เปลี่ยนมุมมองของคนเหล่านั้น คนภายนอกที่มองเข้ามายังตัวคุณได้นะคะ ทุกอย่างปัญหาก็ ก็จะคลี่คลาย นะคะ ในเรื่องของการเงิน ในหน้าไพ่พิมพ์มองว่ามันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย ไม่หนำซ้ำใช้ชีวิตแบบมีความสุขนะคะ โอเค จบแล้วนะคะ ความรักความ <laughs> ความการงาน การเงินนะคะ ของเพื่อนๆชาวลัคนาราศีเมษนะคะ สำหรับเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอขอบคุณนะคะที่กดติดตามนะคะ กดถูกใจแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจที่ดีให้กับพิมพ์เสมอมาเลย พิมพ์เองก็จะขออยู่ตรงนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆ ลัคนาราศีเมษ แล้วก็ทุกๆลัคนาราศีชาวสองเองก็เช่นเดียวกันนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ สุขสมหวังนะคะ คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทองนะคะ ร่ำรวยมั่งคั่ง ประกอบธุรกิจ จากการงานอันใดก็ขอให้สำเร็จสมหวังลุล่วงนะคะ ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาและศัตรูนะคะ ขอให้พวกคุณชนะนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาท้าทาย สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ